I hate you, I love you, I hate that I love you. Don't want to, but I can't put nobody else above you.
เอาแล้วครับผมก็มาอยู่กันในเกม ROV นะครับผมกับผมคนเดิมนะฮะ BS1 Studio นะ ROV นะผมไม่เก่งเลยหรอกนะ เกก็เวล24นะ คือ วันนี้นะฮะผมจะมาเล่นตัว ซานิสนะครับผมซานิส โอเค เข้าไปเลย เข้าไปเลย มา ถ้าผมกากเนี่ยอย่ามาดราม่าฮะอย่ามาด่านะฮะผม เรามาเล่นให้ดูเฉยๆนะ กดเซ โอเค โอเค ซานิสนะครับผม รูนเนี่ยก็จะ วิว64นะรูน ก็ไปดูกันในเกมเลย โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะ โอเคตอนนี้ผมจะเล่นสายฟาร์มนะครับผมซานิสก็สายฟาร์มอยู่แล้ว นะเกิดมาผมก็จะฟาร์มก่อนเลย เวล4แล้วค่อยไปแจมคนอื่นนะ โอเคมันดักรอก่อนเลย เพื่อนเพื่อนไม่ดีไม่ดี ไปตัวนู้นเถอะถอยถอย ถอยเว้ยถอย บอกว่าถอยมึงเข้าใจคำว่าถอยปะเนี่ย แย่งกูฟาร์ม ขอละตัวนี้ ถอยไปให้หมด ไปช่วยตรงนู้นตีนู้น ถอยไป โอเค จะตามกูเพื่ออะไรเนี่ย มา ไปฟาร์มต่อ คนเดียวเพียวๆเลยครับผม อย่าตามมานะ จะฟาร์มตัวนู้น โอเคตอนนี้ผมก็เวล4แล้วนะ โอเค จะไปแจมคนอื่นเลย ออกของไม่ได้ออกโหดเลย ออกแค่รองเท้าวิ่งเร็ว อ้าวอ้าวลูกบูโอ้ ไม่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  อ้าเอ้ยโหโดนตีเพื่อนมันก็ไม่ตีนะเห็นไหมแล้วมันก็ล้านหมด เนี่ยไอเนี่ยแม่งโอ้โห ยอนฟิลเดอร์ซันไม่ออกเลย มาตีคลิป นั่งโง่นั่งโง่ นั่งโง่นะมึงอะนั่งโง่ ไวโอเลตกำลังถูกไล่ฆ่า ใครจะชนะวะเนี่ย ไป ไปช่วยพี่แกหน่อย ดักรออย่างเงี้ย หรือว่ามันรีกับฐานแบบนั้น ไม่น่าจะวิ่งนะ อ้าวไอ้สัตว์ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเฮ้ยเพื่อนเพื่อนไม่เล่นเพื่อนไม่เล่นด้วยเว้ยตัวเนี้ย ตอนนี้เลือดดูเลือดพี่ก่อนเฮ้อเวอร์เวอร์เวอร์ยอมยอมยอมเลยตอนเนี้ยยอมเลย นั่นไง โอ้โห โอเคกูมาเกิดแล้ว นะ กระตุกโคตรๆเครื่องนี้ รวมกลุ่มดิเฮ้ยรวมกลุ่ม แหย่มแค่นี้พี่เอ้า เฮ้ย น้ำฟัก อะไรของมันวะเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยเกลียดมากเลยเนี่ยไอ้ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะเนี่ย ชื่อคนอะไรนะคิวโกดหาอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวพอกูโผล่มาปุ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยแล้วก็จะตายนะครับผม ไม่ได้อ่ะ ไม่ตายว่ะไม่ตาย ซานิสเราไม่ตายว่ะ ยังได้ยังได้ วิ่งวิ่งวิ่งดิ ไปดิดันกลางอย่างเงี้ยแหละ แป๊บแป๊บทำไมมันตีแรงจังวะ โอเค ออกขวาเลยดีกว่า ออกของประมาณนี้ ไม่มาก นะ ดูแป๊บ ผมว่าลงไปช่วยเขาดีกว่า ริโบริโบฆ่าเพื่อนฆ่าเป็นไง เป็นไงเจอมาลอตตีดิ แล้วมาลอตก็โดนยอนฆ่า นะ ยอนก็จะ
สไนพี่
ฆ่าผม ใช่ไหม หรือเปล่า หรือเปล่า Feel the Sun ไม่ออกดิ Feel the Sun ไม่ออกเลยดิ เอาไงเอาไง
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เดี๋ยว โอเค ไปตีไวโอเลตดีกว่าวะ เนี่ย นั่นนั่นนั่น นะนะ นะรู้สึกว่า ยังจะมาอยู่กันจุกๆตรงนี้ จะเข้าตีกลางอย่างเดียวเลยอะ งั้นเราก็ต้องไปช่วยตีกลางนะเนี่ย
แท่นมาตัวนึง
อู้อู้ฮาฮา หาแล้วหาแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว AFK ไปเถอะ ว่าแต่ตามมาเลยอ่ะตามให้ตามไว้ให้ตาม
เอาไม่มา
มาช่วยกูเนี่ย เข้าดิเข้าดิมึงตามทำพี่อะไรเนี่ย
แท่นมา เออแท่น
ตามมึงต้องไปบวกอย่างนั้นแหละ
สามแยกสามแยกตัวสามแยกตัว
ติ้ง โอ้โห shutdown shutdown กู shutdown เลยแหละ ย้อนนะไปตีมันเลย ย้อนอ่ะเลือดเหลือนิดเดียวแหละ ทำไมพวกมึงเล่น
มันนี่กลางเลย
กูโดนลัดหมดไอ้สัส
เราจะโจร
โอเค
ช่วยไม่ทันเลยไม่เป็นไร เกมไวไม่ไหวเลย
โลโบโลโบ โลโบเอาไงโลโบ อยู่เดียวๆแม่งหนีหดเข้าตูดเลยอะอยู่เดียวๆโอ้โหโอ้โห ไม่นะไม่นะไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นไอ้หนุ่ม ผมว่าผมขึ้นทาง ล่างดีกว่านะ เลนล่าง ปล่อยเพื่อนแม่ง โดนลัดโดนลัดประจำ มันจะลัดตัวเองได้เปล่าฮะไอหานั่นนะ เอาวะ เอาวะ เฮ้ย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 ท่าไม่ดีแล้วเว้ยกลับฐานก่อนเว้ย กูรู้แล้วแอคแท็กอะ อยู่แป๊บ แอคแท็กอะไรแอคแท็กแอคแท็ก เดี๋ยวซื้อปุ๊บ โอเค อย่าให้ออกของครบนะไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้นี่ เฮ้อตาย นั่นไงกูว่าแล้ว ติงสมเกียรติ เกิดและ มา ต่อเลย โคตรหมันเขี้ยวไอ้อะไรวะไอ้รูบูอ่ะไอ้รูบูแม่ง โอเคอย่าไปช่วยหนุ่ม ขอกำลังสนับสนุน มาเป็นสนับแข่งให้กูก็ได
อยู่แยก
้ เดี๋ยวเราจะรอรัดเราจะรอรัดว่า <laughs> น่ะพอกูจะรอรัดแม่ง
บนอ่ะ
ตายห่ากันหมด
มันอยู่บนอ่ะ
พอกูเข้าไปตีแม่งก็รัดกูหมด
ไปบีแล้วนะ
เข้าตีแล้วเนี่ย เข้าตีแล้วเว้ย แล้วก็จะตายแล้วมันก็จะมารัดกูหมด คอยเดินนะคอยเดินนะ คอยเดินนะพอพวกนั้นเกิดอะ ไอมาลอดมันจะมาตัวแรกเลย รวมกลุ่มนี้อะไรคนอื่นเขายังไม่เกิดเลย ตายซะมึง บูมบูม บูมดิ ตาย เอ็ดเลยเนี่ยเอ็ดเข้าป้อมกูเลยเนี่ย เหมือนพวกนี้มันจะอยู่กันเป็นทีมแบบว่าแบบเหมือนเข้า TS เข้าท็อกอะไรกันน่ะแน่นอนเลยนะไอ้พวกเนี้ย ใช่ หาเหวหาเหวเอือ เฟลว่ะเฟลว่ะคลิปนี้เฟลว่ะ โอเคเกิดแล้ว ฐานกูจะพังอยู่แล้วเนี่ย เอาค้างค้างค้างเฮ้ยคอมเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย เฮ้ยอย่าไปตีเขามั่วซั่วดิคอม ไม่ วันทูที่ตุ้มไอ้สัตว์ ตุ้มไปดิ ตุ้มไปดิฐานน่ะ ตุ้มไปดิ ผมว่าแพ้ชัวร์ 100% ว่ะ ดูท่าแล้ว จังหวัดนี้กูต้องฟาร์มอย่างเดียว ฮิวแป๊บฮิวแป๊บ โอเคฮิว
พี่
เวรกรรมแล้วไง มาเข้าฐานแล้วไง ตูม บอกเลยครับผมตูม ตบมือ บ่ม
ไปครับมาไปครับมา พี่นโม
ตอนนี้เฟลอะ เฟลโคตรโคตรบอกเลย เอา Grand Battle กดไปดิ ค้าง ค้าง ค้างนะครับผม
ไหนพี่นโม
กูไม่กดไลค์ให้ใครทั้งสิ้น ค้าง ค้าง โอ้โห นะ เกือบได้ MVP เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย ฮู้